Hello ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Pullman Bangkok King Power นะคะ มาลองทานบุฟเฟ่ต์นะคะนะคะ ก็ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อท่านนะคะ แต่มีโปรโมชั่นค่ะ ถ้าเกิดว่าสำรองที่นั่งออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ราคาจะตกอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสาม บาท ก็คือลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า ไลน์บุฟเฟ่ของเขาเนี่ย หลังโควิดเนี่ย มีอะไรบ้าง เริ่มต้นก่อนเลย น่ารักมากก็คือว่าอุปกรณ์การกินนะคะ จะถูกแพ็คมานะ คนละหนึ่งที่แบบนี้นะคะ ก็จะมีช้อนส้อมมีดตะเกียบนะคะ ทุกอย่างนะคะ นี่
นี่นะคะ ก็จะมีปูนะคะ ก็จะมีกุ้งนะคะ มีหอยจะมีปลาแล้วก็จะมีกั้งนะคะ นี่เขาก็จัดให้เราเป็นเซตแบบนี้นะคะ
มีกุ้งเผาจ้า นี่ของโปรดนะคะ ก็จะเป็นกุ้งเผานะคะ ก็จานหนึ่งจะมีสามตัว ก็สามารถหยิบได้เลย นี่ที่เพิ่มนะคะ เปลี่ยนไปค่ะ ก็จะเป็นมีเป็ดปักกิ่งค่ะ เขาก็จะห่อมาเป็นคำๆให้เลยนะคะ อืม ก็จะมีติ่มซำค่ะ เป็นรวมนะคะ อยู่ในเข่ง แซลมอนค่ะ อันนี้จะเป็นกริลแซลมอน ไก่ย่าง ไก่บาร์บีคิว ไก่ย่างนะคะ อันนี้น่าทานมาก เป็นพิซซ่าค่ะ เป็น homemade พิซซ่านะคะ มีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็คือมีซาชิมิ แล้วก็จะมีเป็นซูชินะคะ ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นเซตที่เขาจัดไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นเซตหนึ่งจะมีสามคำ แล้วแต่เลือกนะคะ อืม แล้วเราก็สามารถจัดเป็นจานใหญ่ได้นะคะ ถ้าเราอยากทานเยอะๆ แล้วก็บอกเขาว่าพี่คะขอซาชิมิค่ะ เน้นค่ะ แล้วซูชินิดเดียวนะคะ หรือเป็นโรนิดเดียวนะคะ เขาก็จัดเป็นจานใหญ่ให้เราได้ นี่เราก็สั่งที่มีแซลมอนนะคะ มีทูน่านะคะ มีปูอัด แล้วก็มีเป็นซูชิ หน้าแซลมอน หน้ากุ้ง ก็เป็นโรนะคะ อันนี้เป็นเมนูยอดฮิตนะคะ อันนี้จะเป็นฟัวกราค่ะ ก็คือเสิร์ฟไม่อั้นนะคะ ทานได้เรื่อยๆ จนกว่าร้านปิดเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้ออาร์เจนตินานะคะ ทางเชฟก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้เราเป็นเซตๆเป็นจานๆแบบนี้ค่ะ พร้อมน้ำซอสเรียบร้อยนะคะ ที่เป็นอาร์เจนตินา beef ค่ะ อันนี้ก็จะมีตัว oyster นะคะ oyster นะคะ จะมีสองชนิดนะคะ ในบุฟเฟ่นะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็น Findacare นะคะ แล้วก็จะเป็น Pacific Oyster นะคะ นี่ก็มีบะหมี่นะคะ อันนี้จะเป็นบะหมี่เป็ดอร่อยมาก ก็สั่งเป็นบะหมี่แห้งนะคะ สปาเกตตี้นะคะ วันนี้สั่งสปาเกตตี้สองอย่างก็คืออันนี้จะเป็นเส้นสปาเกตตี้ค่ะ โอริโอสปาเกตตี้นะคะ เป็นผัดพริกแห้งนะคะ อีกจานหนึ่งนะคะ สั่งเป็นเส้นเพนเน่นะคะ ครีมซอสเบคอนค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ที่นี่เขาบอกว่าเด็ดมาก
อ่ะชิมก่อนเลยซีฟู้ด
ต้องชิมซีฟู้ดก่อนเลย เดี๋ยวจะลองกั้งดูนะคะ ถ้าจิ้มไม่ออกแปลว่าไม่สด แข็ง กั้งจ้า อันนี้หอยอะไรวะ เขารู้ได้ไงว่าเป็นตัวเดียวกันนะ แต่ทำเป็นเล่นอาจจะสดก็ได้นะ เป็ดปักกิ่งต้องลองเป็ดปักกิ่งก่อน เขาบอกว่าอร่อยมากที่นี่ เป็ดปักกิ่งนะคะ อีกแล้ว กินแล้วกินอีกค่ะ อันนี้เบิ้ลค่ะ อร่อย
จะชิมไม่หมดหรอ
อันนี้ไปหยิบมานะคะ เป็นพิซซ่าค่ะ ปกติจะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม เขาก็ทำพิซซ่าแบบนี้มา น่าทานมากเลย น่ารักอะ กลมๆ ว้ายตก ก็จะมีมะเขือซอสมะเขือเทศกับชีสมาให้ เป็นเซตๆอยู่แล้ว ตัวแพนเค้กค่ะ เขาบอกว่าจะเป็น Brittany Pancake ค่ะ ก็เลือกได้นะคะ มันจริงๆแล้วมันเหมือนเครปมากกว่า แต่เขาเรียกว่าเป็นแพนเค้กแหละ นี่ ก็จะมีให้เลือกก็คือ smoked salmon กับ Parma ham ซึ่งเราก็ใส่ทั้งสองอันเลย จะมาชิมนะคะ ก็คือเป็น Parma ham กับตัว smoked salmon นะคะ ว้าว ไข่ เมนูนี้ค่ะก็จะเป็นเหมือนกับแป้งใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ใส่ตัวเหมือนแบบ mashed potato อะค่ะ มันเป็นมันบดอะค่ะ แล้วก็ตามด้วย smoked salmon หรือว่า Parma ham เนอะ แต่เมื่อกี้เราสั่งสองเปียกเลยค่ะ อ๋อ หืม กินแล้วร้อนอร่อย